มันไปดูมันไม่ไปดูเรื่องของเอกสารงานวิจัยต่างๆนะครับว่า เขาได้กลั่นกรองมาอย่างดีนะครับเขาได้คิดมาอย่างดีแล้วนะครับ ฉะนั้น ก็ฝากพวกเราด้วยนะครับสาเหตุเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจาก อาจจะเป็นความจริงฝ่ายเดียวความจริงฝั่งด้านเดียวนะฮะ หรืออาจจะเป็น fake news ด้วยซ้ำนะครับมันมีความจริงอยู่แต่ว่า ง่วงๆนิดนึงนะครับเหมือนคน คือคน เข้าอาการร่วมเป็นเรื่อง ง่วงนอนกับ กับเหมือนจะหายไข้นะครับ นั้น ขนาดว่านั่งเรียนอยู่เนี่ย เด็กหลังห้องอะไรต่างๆมันก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องนะนะครับ งั้นนะครับต่อไปจะเป็นแบบนั้นนะครับผมเชื่อว่าน่าจะเป็นแบบนั้นแหละนะครับเพราะเราต้องอยู่กับมันให้ได้หมายกำหนด ต้องไปประชุมพี่น้องราษฎรหมู่บ้านชี้แจงก็ราชการเนี่ยภายในเจ็ดวันใช่ไหมครับ นะครับ ออกเสียงตามสายด้วยเลย นะครับ
แต่ก็หารือทีนึงครับมีมีบอกว่าให้ปีหน้าต้องให้มีสักโครงการหนึ่งประมาณนั้น แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมจะแจ้งให้ท่านผู้นำท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ช่วยให้ทราบนะครับคือเรื่องโครงการ เงินอุดหนุนเฉพาะกิจนะครับของนอนโอของเรา นะครับปีนี้รู้สึกว่าจะมีหลายโครงการนะครับ บางท่านก็คงจะไม่ได้ทราบนะครับแต่บางท่านก็คงจะทราบไปแล้วก็มีนะครับก็เอาโครงการที่ทำถนนแอตแลนติกนะครับหรือว่าถนนลาดยางทับ คอนกรีตนะครับคือวงเราได้สามโครงการนะครับโครงการหนึ่งคืออยู่ที่บ้านหมู่สาม จะเป็นถนนรอบหมู่บ้านประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เมตรเฉพาะในหมู่บ้านครับในโครงการหนึ่งนะครับ และโครงการที่สองก็จะเริ่มจากหมู่สองครับสี่แยกหมู่สองไปถึง หน้าวัดบ้านปากปะเท้าครับที่โครงการที่สอง และโครงการที่สามก็คือจาก
ระดับน้ำของแม่น้ำชี ก็ขึ้นขึ้นทุกวันนะครับแต่ยังไม่ถึงขั้นวิกฤต
แล้วไปแล้วไป